สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง เขยอุบลคนศีขร คือเก่าครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง ข้าวนาปรังเนาะครับ อันนี้ก็อยู่พื้นที่ จังหวัดสุรินทร์เนาะครับเนาะเป็น เขต ตำบลระแงงเนาะครับเนาะอำเภอศีขรภูมินะครับเป็นบ้านยางเจียนะครับเนาะ นี่ครับ เป็นข้าวนาปรัง ตอนหว่านตอนเตรียมดินเตรียมนี่ก็บ่ได้ เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ นี่ก็มาเบิ่งพี่น้อง ข้าวนาปรังพันธุ์ข้าวก็เป็นกข61ครับ ครับ ตอนนี้อายุ เขาก็ นับจากมื้อ หว่านเนาะครับเนาะก็สิ ประมาณ26หรือ27วันครับประมาณนี้ครับ นี่ครับ พื้นที่ตรงนี้ก็ขันของผมเองก็ ประมาณ10ไร่ครับนี่ครับ นี่ครับ พี่น้องเบิ่งครับ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับนี่ก็ใส่ปุ๋ยรอบแรกไปแล้วครับ ใส่ปุ๋ยไปวัน ตรงนี้ก็เป็นวันที่ 10 มกราคม พ.ศ. 2568ครับเนาะ เมื่อนั้นใส่ปุ๋ยไปน่าสิใส่ไปวันที่3นะครับ วันที่3มกราคมวันที่10ครับ เป็นยังไงครับพี่น้อง ข้าวนาปรัง ตอน เฮ็ด ตอนหว่านใหม่ๆก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ บ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ตอนเตรียมดินตอนนี้ก็ ผมได้ บ่ได้ไถเนาะครับเนาะเป็น เพราะว่าหน้าตอนหน้าปีแล้วก็มันยังมีน้ำอยู่หน่อยนึงครับเนาะ ก็เลยปั่นเลยครับปั่น ปีนี้ก็ข้าวนาปีงามครับ ต่อเฟืองต่อฟางมันก็หลายใหญ่ ปั่นใส่รถไถ สมเฮานี่แหละครับปั่น3รอบครับ ตอนเตรียมดินหว่านนะครับเนาะ ปั่นไป3รอบ อันนี้ในกรณีว่าเฮาบ่ได้จ้างรถนะครับเนาะเป็นรถของเอง คันเฮาจ้างรถกับปั่นก็ เฮาก็เฉลี่ยต่อไร่ก็เบิดหลายอยู่ครับอันนี้ก็พอได้เติมน้ำมัน เติมน้ำมันก็ แล้วก็มาลูบอีกครับลูบเทือกเนาะภาษาทางผลทางภาคกลางเพิ่นเอิ้นลูบเทือกเนาะครับเนาะ ลูบเอากระดานลูบนั่นแหละครับเอารถไถเดินตามเฮานะครับ ลูบครับ หม่องใดขี้ดินมันสูงเฮาก็กดขี้ดินออกไปครับขึ้นขี้ให้มันขี้ดินมันไหลไป บัดทีนี้เฮาก็ ชักร่องน้ำครับเป็นชักร่องน้ำให้เวลาเราคัดน้ำออกมันจั่งสิง่ายเนาะครับเนาะพี่น้อง ครับ นี่ บัดทีนี้เราก็ ทิ้งไว้ประมาณมื้อหนึ่งครับ ตอนที่เว้ามาเมื่อกี้ก็คือตอนเราลูบ นาเนาะครับเนาะอันนี้เว้าวิธีการหว่านตอนหว่านเนาะครับเนาะ แต่ตอนนี้ก็อายุเขาก็ได้26 27มื้อแล้วล่ะครับ27วันเกือบ1เดือนแล้วครับ อีก 2-3 มื้อ แต่นี่ก็สิเว้าตอนฮอดตอนเราเตรียมดินตอนเราหว่านเนาะครับเนาะ พอเราลูบ ไว้แล้วชักร่องน้ำไว้ครับทิ้งไว้ประมาณมื้อหนึ่งครับ ให้ขี้ดินให้นี่มันอยู่โตครับ แต่ตอนที่เราเริ่มลูบนานะครับเรา ก็แช่ข้าวไว้ครับ ก็คือเอาข้าวลงน้ำนะครับแช่น้ำไว้ เอาเปลือกข้าวนะครับ แล้วก็เอา แช่น้ำไว้ไป24ชั่วโมงแล้วครับเนาะคันเราเว้ากันบ่ถูกเราก็ตีไปเลย24ชั่วโมงก็คือเราเอาลง สมมุติว่าเราเอาลง9โมงเช้าเนาะครับเนาะเอาลงน้ำเอาลง แช่น้ำไว้แช่น้ำสระแช่น้ำนี้ไว้ แต่ผู้ใดเขาสิ เอาแช่ไสนะครับเนาะ พอเราเอาลงแล้วก็ สมมุติว่าเราเอาลงมื้อนี้เนาะครับเนาะ9โมงเช้า มื้ออื่น9โมงเช้าเราก็เอาขึ้นมาครับเราเอาขึ้นมาข้าวที่เราแช่ พอเราเอาขึ้นมาแล้วก็ เราหาผ้าเต็นท์ครับผ้าเต็นท์คลุมไว้ อย่าให้อากาศมันเข้าให้มันเกิดการแบบอ้าวๆนะครับร้อนๆอ้าวๆ ทิ้งไว้อีกประมาณ คันอากาศปกติบ่แม่นหนาวเด้ครับก็ประมาณ อีก24ชั่วโมงครับเอาไว้เทิงข้างเทิงครับคลุมเต็นท์ไว้อย่าให้อากาศมันเข้า ตากแดดไว้แฮ่งดีครับคลุมกลางแดดไว้ แต่คลุมผ้าเต็นท์ไว้เด้อครับเด้อ อีก24ชั่วโมงไปเปิดเบิ่งมันก็สิ แตกครับออกหน่อครับ แต่คันอากาศเย็นๆช่วงปีใหม่จั่งซี้เราก็ต้อง2ครับ48ชั่วโมงครับ ออกชัวร์ครับ ครับ หลังจากนั้นเราก็ เอามาหว่านครับมาหว่านก็ แล้วแต่เนาะครับเนาะพี่น้องสิหว่านมือหรือหว่านเครื่อง หว่านเครื่องข้อดีของหว่านเครื่องก็คือ มันสิกระจายครับมันสิบ่ตกเป็นหย่อมเป็นหย่อมเป็นจุ่มเป็นจุ่มนะครับกับการหว่านเครื่อง แต่ข้อเสียมันคือมันหนักนี่แหละครับ อันนี้ผมใส่ผมกะไว้ก็ประมาณไร่ละ25กิโลครับข้าว ครับ25ถึง30กิโลครับ ตัวนี้10ไร่ผมใส่ไป11ถุงครับ11ถุงถุงละ25กิโลมันก็สิอยู่ประมาณเกือบ30กิโลครับต่อไร่ นี่ครับพื้นที่ตรงนี้ก็เป็น10ไร่ครับตอนนี้ก็ใส่ปุ๋ยรอบแรกไปแล้ว บัดนี้ก็อยากสิสอบถามพี่น้องนะครับเนาะว่ากข61นี่ เขาใส่ปุ๋ยรอบสองจักมื้อครับอายุเขาจักมื้อครับเขาจังใส่ หรือจังใดครับผมก็บ่จักคือกันครับ สอบถามพี่น้องนะครับผู้ใดผู้ฮู้นะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ข้าวกข61เนาะครับเนาะอายุข้าวเพิ่นว่า ประมาณ90วันเนาะครับเนาะได้เก็บเกี่ยว มันก็สิอยู่90ถึง95แล้วครับผมเบิ่งทรงแล้ว เพราะว่าอากาศปีนี้ อากาศเย็นหลายมื้อครับอากาศหนาวหลายมื้อ พืชนี่ครับไอ้พวกข้าวนี่ครับเป็นกข61อายุสั้นจังซี่ มันบ่ทนหนาวเลยครับเขาว่า แต่ถ้าเบิ่งครับ นี่ครับตอนนี้ก็บ่ทันได้ฉีดยาเด้ครับบ่ทันได้ฉีดยาเพลี้ย บักหอยน้อยก็หลายครับบักหอยออกจากข้างกันแท้ ไปกัดกินต้นข้าวครับ พี่น้องเป็นสิ่งที่พี่น้องชาวนาต้อง นั่นเนาะครับก็ซื้อยาหอยหว่าน หว่านก็ต้องหว่านเป็น ยามแลงเนาะครับเนาะ ใกล้สิค่ำจังซี่ครับมันจั่งสิออก แต่ถ้าไปหว่านกลางเว็นบ่เห็นมันเด้ครับพี่น้องหอยเชอรี่นี่นะครับ นี่ครับพี่ที่ตัวนี้ ปีนี้เขาเฮ็ดหลายครับ คันเรื่องน้ำก็สูบน้ำจากห้วยครับเป็นห้วยบ่แม่นว่า ชลประทานหรือหยังก็ส่งมาให้นะครับเป็นน้ำห้วยน้ำ ลำห้วย ตามธรรมชาตินี่แหละครับเขาขุดลอกไว้แต่กี้ สูบน้ำกับท่อพญานาคเขาเนี่ยครับ ปีนี้ก็ซื้อแผงโซลาร์เซลล์กับเดโวมาซอย ก็คือ มันเติมไปเรื่อยๆเลยครับแต่ก็จะเอาด่วนๆ ให้มันเต็ม10ไร่นี่ก็มันต้องใส่ท่อพญานาคครับ ต้องใส่เครื่องรถไถเดินตามเฮารถอีต๊อกครับ นี่ครับ เลยมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ก็อยากสิสอบถามพี่น้องนำครับว่าใส่ปุ๋ย รอบแรกรอบสองกันจั่งใดหรือ ผู้ใดมีข้ออะไรที่แบบ อยาก รู้หรืออยากบอกก็ คอมเมนต์ ในคลิปได้เด้อครับพี่น้อง นี่ เฮ็ดหลายครับปีนี้ ไทบ้านอยู่นี่เขาเฮ็ดหลาย ครับ อันนี้ก็ทุกกระบวนการที่ผมบอกมาก็คือเฮ็ดเองทั้งหมดเลยเด้อครับ เฮ็ดกับ พ่อสองคนครับทั้งไถ เอ้ยทั้งปั่น ทั้งลูบ นานะครับลูบเทือกเอากระดานลูบครับ กระดานก็ซื้อมาจาก สุพรรณครับ กระดานรูปเทือกเทิงอันชักร่องนำเทิงเบิดไป 11,000 ครับ หลายอย่างอยู่ ก็คืออุปกรณ์ที่ว่าเฮาลูบนาชักร่องน้ำนี่แหละครับ คือจั่งทางภาคกลางทางภาคเหนือเขาเฮ็ดกันนะครับ ทางภาคอีสานเฮาอาจสิยังใหม่ๆอยู่ นี่ครับ อันนี้ก็คือใส่ปุ๋ยไปได้แล้ว ประมาณอาทิตย์กว่าๆนี่แหละครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับเนาะ ปีนี้ก็เฮ็ดอยู่ ผมกับพ่อเองก็เฮ็ดอยู่ประมาณ 30 ไร่ครับ ก็เป็นฝั่งพุ้นอีก 20 ไร่ ฝั่งนี้ 10 ไร่เนาะ แต่ก็เป็นนาเขาเจ้าล่ะครับ เฮาเช่าเขา ของเจ้าของก็บ่จักไร่หรอกครับ นาเจ้าของ แต่พื้นที่ตรงนี้นี่คือเฮ็ดอยู่ 10 ไร่ครับนี่ ของเจ้าของ เป็นกันว่าแนวกว้างๆไปก็สิเป็นของผู้อื่นนำนะครับ ของเจ้าอื่นครับ แต่ของเจ้าของอยู่ละแวกนี่ประมาณนี่อยู่จุ่มนี่ สามฮูนี่ครับ สามไฮ่นี่ สามแถวลงไปนี่ก็คือ 10 ไร่ครับ ฮูนี่ 4 ไร่ครับ ฮูนี่ 2 ไร่ ฮูนั่นอีก 4 ไร่ครับเนี่ย ก็ผู้ใดมีหยังสิบอกสิกล่าวก็ฝากนะครับพี่น้อง นี่ให้เบิ่งข้าวอายุ 26 วันนะครับเนาะ 27 วันครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเขยอุบลคนศีขรนะครับ สิได้มีกำลังใจ เดี๋ยวเฮ็ดคลิปดีๆ การเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ไถนงไถนา หรือแม้กระทั่งว่าแล่นแกร็บส่งอาหาร คนส่งอาหารเนาะ เป็นจั่งใด แชร์ให้พี่น้องเบิ่ง ลางเทื่อพี่น้องอยากฮู้อยากเห็นหรือจั่งใด หรือพี่น้องอยากบอกอยากกล่าว ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้ มื้อนี้ก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งอายุข้าว 26 27 วัน พร้อมวิธีการเตรียมดินแล้วก็หว่านเนาะครับเนาะ กับการแช่ข้าวเฮ็ดจั่งใดว่ามันจั่งสิเกิดดี ก่อนที่เฮาสิหว่านเนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่ อย่าลืมนะครับพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับ เดี๋ยวสิหาคลิปดีๆมาให้พี่น้องเบิ่ง ให้พี่น้องฟัง สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ